สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารโรงเรียนเราก็จะเป็น ถั่วเหลืองค่ะ จะเป็นถั่วเหลืองนะคะ อาหารวันนี้เป็นอาหารผักค่ะ อาหารเจนะคะ ถั่วเหลืองต้ม หรือจะเรียกว่าถั่วเหลืองเคอรี่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี มะเขือเทศ แล้วก็มี พริกหวาน แล้วก็มีเครื่องเทศหลายอย่างนะคะ อร่อยมากค่ะพี่น้องวันนี้ มีเรามีกุ๊กฝีมือชั้นเยี่ยมค่ะ แล้วก็เป็นผักหลายๆอย่างนะคะ สีสันเป็นไงบ้างคะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะคะ ถั่วเหลืองค่ะ เป็นซุปถั่วเหลืองค่ะวันนี้ก็จะมีสอง เหมือนกันนะคะ วันนี้เป็นอาหารเจค่ะ อาหารเจเราก็จะเสิร์ฟกับมักกะโรนีนะคะ แต่มักกะโรนียังไม่เสร็จค่ะ เราก็เลยให้เห็นแค่ อาหารเจค่ะ ถั่วเหลืองซุปนะคะ เป็นถั่วเหลืองซุปค่ะ อร่อยมากค่ะ สุดยอดเลยค่ะ กลิ่นหอมไปถึงข้างนอกเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ความอร่อย แต่ มักกะโรนีเรายังไม่เสร็จนะคะ วันนี้เราก็เลย ให้เห็นแค่ซุปค่ะ วันนี้จะอาหารเจของนักเรียนค่ะ อาหารเจเท่านั้นค่ะ ไม่มีเนื้อนะคะ วันนี้เป็นอาหารเจค่ะ ซุปถั่วเหลืองนะคะ นี่ ซุปถั่วเหลืองค่ะ สุดยอดความอร่อย เราได้ชิมแล้วนะคะ ชิมแล้วค่ะ ความอร่อยอร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยสุดยอด เราได้กุ๊กใหม่มานะคะ ซึ่งเป็นกุ๊กที่ได้ ใบรับรองมานะคะ วันนี้เด็กนักเรียน วันนี้นักเรียนพันกว่าคนนะคะ จะต้องแบบ ล่ำลือกันอีกแล้ว วันไหนถ้าเราได้อาหารอร่อยๆกุ๊กดีๆมา เด็กนักเรียนที่นี่จะพอใจมากค่ะ แล้วก็จะมาขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณในความอร่อยของอาหาร ทำอาหารให้อร่อย ให้อร่อยค่ะ วันนี้เรามีแค่แค่สามอันนะคะ ยังออกมาไม่หมด ตอนนี้กุ๊กเขาก็กำลังที่จะ ใส่ตักใส่นะคะ อันนี้เรามีแค่สามอันก่อนนะคะ กุ๊กเขากำลังตักใส่อัน อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาไทยเนาะ นี่ค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆเลยนะคะนี่ อร่อยมากค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะ ซุปอาหารเจนะคะ อาหารเจถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีผักหลายๆอย่างรวมนะคะ จะมีมะเขือเทศ มีพริกหวาน แล้วก็จะมีใบกระวานค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงหลายๆอย่างนะคะ มีแครอท แล้วก็จะมีบรอกโคลี บรอกโคลีด้วยนะคะ นี่ค่ะดูใกล้ๆนะคะ อาหารเจค่ะ ถั่วเหลืองซุปนะคะ วันนี้เสิร์ฟกับมักกะโรนีค่ะ แต่มักกะโรนีเรายังไม่เสร็จค่ะ วันนี้ก็เลยให้ดูแค่ซุปนะคะ อาหารเจของวันวันศุกร์ค่ะ เป็นอาหารเจนะคะ วันนี้ไม่มีเนื้อค่ะ วันนี้เจล้วนๆล้วนๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมีคนก็มาทำไฟนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด ฝากช่องนะคะ สวัสดีค่ะ